สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ Kukku นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่ในเกม LINE Ranger นั่นเองกับ การที่อยู่ดึกนะ วันนี้คือกูตอนที่อัดคลิปอยู่นี้ก็คือประมาณเที่ยงคืนได้ <laughs> มีน้องในกิวถามว่าพี่ยังไม่นอนเหรอคะ ก็ยังไม่นอนนะคะ แล้วก็พอดีว่า มันยุ่งๆอยู่แหละ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่อันนี้ต้องขอโทษน้องๆจริงนะ เพราะว่ามีหลายคลิปเลยที่อัดแล้วและลงแล้ว แต่ลืมเปิดสาธารณะเว้ย ประมาณ สาม คลิปได้ของเดือนที่แล้วอะ ซึ่งแบบ เราต้องขอโทษจริงๆเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อัดปุ๊บเดี๋ยวอัพลงเลยแล้ว พับบิกเลย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย เอ่อ มาเล่นเมาส์มอยนะคะ แล้วก็เล่นกันสักหน่อยนะคะ ก็สำหรับเดือนนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาจนเกือบจะหมดเดือนแล้วเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เข้าไปแล้วนะคะ ซึ่ง Kukku ก็ยังไม่ได้ลงคลิปสำหรับเดือนนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย จัดสักหน่อยละกัน ถือว่าเป็นคลิปแบบเปิดกาชาไปละกันหนุกๆเนาะ เพราะว่าอุตส่าห์เก็บตั๋วมาแบบหนักมากทุกคน เออ แล้วก็ นะ เดือนนี้ก็ยังจะไม่ใช้เพชรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมากดด้วยตั๋วกาชากันนั่นเองนะ ซึ่งมันมีกิจกรรมอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีโคลาโบเนาะ เดือนนี้เป็นโคลาโบนะคะ ซึ่งก็เป็น เอ่อ เนี่ย โคลาโบตัวเนี้ย <laughs> ถามว่ารู้จักไหม ก็ไม่ เออ มันเป็นโคลาโบที่มีชื่อว่า เราเข้าไปอ่านโคลาโบเขาหน่อยละกันนะ อ่ะ นี่ โคลาโบ โคลาโบอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ อ้าว กดผิด ใจเย็น ใจเย็นๆนะ เน่เน่เน่ อ่า นี่ไง ตัวนี้นะคะ คือมันเขียนอยู่ตรงนี้แหละ Record of Ragnarok ทู นะคะ ก็ อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยดู แล้วก็ไม่รู้จักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะอธิบายให้น้องๆได้ฟังกันยังไง ซึ่งน้องๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องอธิบายนะ <laughs> ด้วยความขี้เกียจของกูเอง อ่ะ ไม่พูดว่าน้ำเพลงเรามากดกาชากันดีกว่าเนี่ย อืม ตัวนี้มันเพิ่มอัตราใช่ไหม ตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ไหม นี่ไง อันนี้เหลือ เก้า ชั่วโมง อันนี้เหลืออีกหนึ่งวัน อันนี้เหลืออีกเจ็ดวัน อ่า โอเค อันนี้ก็จะมีให้เลือกหลายตัวนิดนึง ไม่ใช่ให้เลือก สุ่ม สุ่มอย่างเดียวนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูที่อันนี้ก่อนตัวนี้ เก้า ชั่วโมงใช่ไหม ก็คือมีโอกาสที่จะได้ ตัว collabo จาก Ragnarok ทู นะคะ ตัวนี้ เอ่อ Record of Ragnarok ทู นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสได้แจ็คหรือว่าชีวะ ชีวามากขึ้นนะคะ ชีวะเนี่ยมันมาจากพระศิวะนะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะเนาะ อ่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าตั๋วกาชาของเราจะมีโอกาสที่จะได้บ้างไหม เรามีตั๋วกาชาเยอะมากเลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าจะเปิดแบบไม่ skip เลยก็จะไม่ไหวอะ เปิดปะ มันต้องออกบ้างแหละ collabo อะ จริง มีเป็นร้อยเลยนะ มีเป็นร้อยใบมันต้องมาสักใบ มันต้องมาสักรอบอะ ใช้ครั้งละห้าตั๋วนะคะ ตั๋วกาชาฟรี ตั๋วกาชาฟรีเอามาจากไหนนะคะ ก็ได้จากการเล่นกิจกรรมนั่นเองนะคะ ทั้ง event stage เนาะ แล้วก็ เอ่อทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ใน ในเดือนนี้นั่นแหละ ก็ได้ ตั๋วกาชามาให้สะสมกันเต็มเลยนะคะ ไหนขอเปิดกบแบบเต็มๆสักหนึ่งอัน ปรึ้ง แฟนโคนี่ตัวเก่าก็มา ก็คือมันมีโอกาสที่จะได้ collabo มากขึ้น แต่ ตัวเก่าแบบนี้ก็ยังจะมาอยู่นะ Floating Brown อะไรอย่างนี้ ตัวเมื่อแบบซีซั่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะมี ให้ปวดหัวเวกาบอลอย่างเงี้ย <laughs> เออ Red Crab Edward อะไรอย่างงี้ ดูแล้วเนี่ย ร้อยกว่าตั๋วเนี่ยอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะทุกคน ดูดิ Venus Connie อะไรอย่างงี้ มาทำไม เราออกไป reset ความซวยซะหน่อย <laughs> ชีวะคะ ชีวะนี่ขอแบบ ชีวะช่วยหน่อย เออ เผื่ออาจจะได้แบบ หลงหลงมาบ้างนะ เราเปิดเริ่มต้นด้วยกบแบบเต็มๆสักหนึ่งอันนะคะ ขอให้ได้ collabo สักตัวก็พอใจแล้วนะ เอาจริงๆอ่ะ อืม ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้จริงๆ ตัวฟรีไม่เอา <laughs> ตัวไหนก็ได้ไม่ได้ ตัวฟรีไม่เอา ช่วงนี้เนี่ยได้กบมาเนี่ยก็ เอา อุ๊ย Keyboard Girl โคนี่ เฮ้ย ตัวนี้ไม่เคยมีนะ เอ่อ ได้ตัวที่ไม่เคยมีบ้างก็ ก็ ให้มาใจชื้นนิดนึง เอเลี่ยนเอ็ดเวิร์ด ตัวอะไรวะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นอะ งงง Red Cap Edward Alien Edward เหรอ ตัวอะไรอะ ฮิเมะ อื้อหือ เหลือหกสิบเอ็ดแล้วนะ แป๊บแป๊บ หอ เราเปลี่ยนตู้บ้างได้ไหม ขอตู้นี้บ้าง เออ มา คืออีตู้เมื่อกี้คือแบบ คือทุกคนคะ จริงๆแล้วเนี่ย การกดกาชาโคลาโบเนี่ยนะ ไม่เคยมีดวงเลยอะ จริงๆ นี่ว่าหลังๆเนี่ย ดวงเราไม่ค่อยจะดี หรือเป็นเพราะว่าเขา ตั้งไว้ให้ออกยากขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่รู้นะ ดูดิ มันออกมาแต่ตัวเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เออ คือแบบ เสียตังค์สิเธอ เสียตังค์ อะไรอย่างเงี้ย เขาคงแบบว่าอยากให้เราต้องเสียเงิน อืม ซึ่งเราจะไม่ใช้เพชรเด็ดขาดนะคะ เพชร อุ๊ย อุ๊ย ตัวนี้เหมือนไม่เคยมีปะ เราจะไม่ใช้เพชรเด็ดขาดทุกคน เราจะเก็บเพชรเอาไว้แบบ สิ้นปี เออ ไม่ได้เลย โคลาโบไม่ได้เลย ตั๋วกาชาเป็นร้อยตั๋ว โคลาโบไม่มาเลยจ้ะ ไม่ ไหนๆก็ไหนๆละ มาตีอันนี้เล่นซะหน่อยละกัน อ่ะ เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครตีใช่ไหม อ้าว ตัวเต็มเล่นไม่ได้ <laughs> จุดนี้ ตัวนี้เราไม่เคยมีใช่ไหมอ่ะ เหมือนเราไม่เคยมีนะ หรือเปล่า เอ๊ะ หรือมี เอ๊ะ หรือไม่มี น่าจะไม่มีนะ ไหนลองกด ปึ๊บ ไม่มี ยังไม่เคยมีเลยทุกคน อ่ะ จัดไป อย่างนี้ต้องเอากบ มาจัดซะหน่อย ไม่เคยมีค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบมา มาใหม่ของทีมกุ๊กกูเลย เออ เลิศอะ เลิศ เดี๋ยวนะ ฉันควรจะเอาอะไรมาบวกดี อีตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่ครบ เดี๋ยวนะ มีตัวที่แบบไม่ใช้ไหม ตัวไม่ใช้ ตัวไม่ใช้มีไหม อันนี้ไง นี่ไง นี่ไง นี่ อันนี้ก็ไปเล่น main stage มานะคะ ก็จะมีตัวเหลือๆเหล่านี้ เอามาบวก ได้อยู่ ปึ๊บ ปกติกูจะลบ จะ sell ทิ้งนะ ไอตัวแบบหกดาว แต่ว่า เออ อันนี้ยังไม่ได้ sell เลย แต่มันก็มีประโยชน์บ้าง เรียบร้อย นี่ บัส น้องบาสเกตเจสสิก้า ไม่ใช่บาสเกต บาสเตตเจสสิก้านะคะ ดูเป็นแบบเจสสิก้าแนวอียิปต์อียิปต์อะไรงี้ ไหนมา ultra evo ซะหน่อย อุ๊ย ดูน่ารักมุ้งมิ้งอะ อีโวจัดไปเลย ultra มาแล้วจ้า ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แค่มีสีฟ้าเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเอง ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆอะ มีตัวไหนอีก เมื่อกี้เรามีแวบๆมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เราไม่เคยมีนี่นี่นี่ โคนี่คีย์บอร์ด ไม่เคยมีมาก่อน ตัวนี้เก่งไหมอะ คีย์บอร์ดสตาร์โคนี่ไม่ค่อย โคนี่ is audition to join Ranger แปด anniversary เลยเหรอ แต่เราไม่เคยมีเลยนะตัวเนี้ย ดูดิ ไม่เคยมีจริงๆ อืม ไม่เคยมี เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อมันสองดาว เอ๊ะไม่ใช่สองดาว เจ็ดดาว ไม่มีกบเจ็ดดาวแล้วอะ โอ้โห กบเจ็ดดาวขายทิ้งไปหมดแล้วทุกคน ทำไงดีอะ ไม่มีกบเจ็ดดาว โอ้ สงสัยต้องรอวันอาทิตย์หน้าแล้วล่ะ <laughs> กบเจ็ดดาวไม่มีอะขายทิ้ง ย่อยทิ้งไปหมดแล้วทุกคน เพราะว่าย่อยแล้วมันได้ของไง ก็เลยย่อยไปหมดละ ไม่ เราอะนะ อ่ะ มาบวกตัวพวกนี้เพิ่มดีกว่า นี่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย บวกสิบสามแล้วนะ โอ้โห เป็นไง เก็บไปเรื่อยๆนะทุกคน มันก็จะได้ของมันเองอะ เอาจริงๆ เออ โอ๊ย ตัวนี้มันครบ สองร้อยยี่สิบ ไปแล้วอะ ไม่ต้องการแล้วอะ เอาไปย่อยทิ้งได้ไหม เอาไปย่อยทิ้ง ดัมปี้ล่ะ ดัมปี้ก็ ก็เต็มเหมือนกัน พีร้อยไปเลย <laughs> ดัมปี้พีร้อยนะ เราก็อยากจะให้มันได้พีร้อยทุกตัว อืม มันก็จะได้ดูเท่ๆนิดนึง มีตัวแปลกๆมาเป็นพีร้อยนะคะ ทีมพีร้อยของทุกคนเป็นตัวไหนกันบ้าง ไม่ใช่ทีม มันก็เรียกว่าทีมพีร้อยนั่นแหละ เออ ทีมพีร้อยทุกคนเป็นตัวไหนกันบ้างคะตอนนี้ หลายๆคนน่าจะมีตัว ไอ้ตัวนั้นอยู่ใช่ไหม ไอ้เก้าดาวอะ เจสสิก้าที่เขาแจกอะ อ๋อ มันคือเอ็ดเวิร์ดตัวนี้นั่นเอง เก็บยาวๆไป มีตัวไหนอีก ก็ไม่มีแล้วนะ ตัวอื่นก็คือแบบธรรมดามาก แชมเปญนี่กูกูพยายาม พยายามจะเก็บให้ได้ไอ้นี่อยู่นะ <laughs> พีร้อย เออ แชมเปญพีร้อย รอต่อไป แล้วก็มีตัวไหนอีกอะอ๋อมีตัวนี้ ไซมอนนะคะ ก็คือได้มาตลอดเพราะว่ามันเป็นตัวที่ได้จาก Special Stage เนาะ หวังว่าจะได้ สองร้อยสี่สิบ ตัวเนี้ย เออ เก็บขำๆอ่ะ บวกไปเรื่อยๆ อีโวไปเรื่อยๆนะคะ มีตัวไหนอีกบ้าง ขยันเก็บไหม เนอะ ขยันเก็บนะ บางทีก็แบบรู้สึกว่าฉันจะเก็บทำไมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ เอานะ หนุกๆ ถือว่าเป็นการสะสมตัว Ranger ไปพลางๆนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เกมนี้นะ กูกูก็ คือเนื่องจากว่าการเล่นของเรามันอาจจะเล่นสู้คนอื่นไม่ได้ เน้นสะสมตัว Ranger <laughs> เป็นคนเน้นสะสมตัว Ranger เนี่ย ตัวอย่างเงี้ยก็ยังจะมาแบบ Ultra Evo อะไรอย่างงี้ เออ ก็ Evo เล่นไป แล้วก็เอา Ultra มาทำแบบ สองร้อยสี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เออ จะได้หรือเปล่า จะถึงไหม ชาตินี้ ก็บวกไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน บวกไปเรื่อยๆ เราได้มาเล่นแล้วก็ได้มาเราก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ถึงเองอะ <laughs> มาดูตัวนี้บ้าง โอ้ยตัวนี้กูก็แบบ อื้อหือ ได้ ตัวเนี้ย พีร้อยได้แน่ รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าออกบ่อยมาก ออกแบบ ออกจังเลยอะ ออกแบบได้ทุกวัน ได้แบบเยอะ ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ สองร้อยสี่สิบ ไหม เพราะว่า แมททีเรียลในการอัพแบบ อีโว ตัวนี้คือหมดแล้วหมดอีก <laughs> หมดไม่รู้จะหมดยังไง ไหนดูดิ โหดูดิทุกคนเห็นไหม มันมีเยอะมากอะ คือมันได้เยอะมากๆอะหมด หมดแล้วใช่ปะ เออ มันได้เยอะจริงอะ ตอนนี้ร้อยเก้าสิบแล้วนะ มันบวกไปเท่าไหร่ละ บวกสิบแล้วอะ นี่ ได้อีกตัวแล้วทุกคน แมวเป็นไงล่ะ ต้องมี สองร้อยสี่สิบ กันบ้างอะ จริงๆ ร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ ร้อยเก้าสิบ อะนะ นี่เป็นไง บวก สิบเอ็ด แล้ว ไม่ธรรมดานั้นเราเนี่ย นี่นะ เราก็เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัว หก ตัว เฮ้ย มีสิทธิ์นะเนี่ย มีสิทธิ์ได้ สองร้อยสี่สิบ นะ เก็บได้ถึงวันไหน <laughs> มันจะหมดหรือยัง อ่ะ ไหนๆ ถ้าก็ไหนแหละละ มาถึงนี่แล้วนะคะ ก็ออกไปเล่นอันนี้ซะหน่อย เล่นไปงั้นๆแหละ มีน้องๆในกิลด์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบภายในอันดับที่ หนึ่งพัน ถ้าเป็นไปได้ก็จะดีมาก ซึ่งแบบเราก็ต้องมาช่วยกันตีนิดนึงนะทุกคน อืม ซึ่งอุกุก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้แค่ไหน อย่างน้อยอันนี้ต้องเคลียร์ เคลียร์ได้ไหมเนี่ย จะเอาให้ตายได้ไหม สี่เปอร์เซ็นต์ จะตายไหมเนี่ย แล้วตัวมันก็อยู่ซะโอ้โหลึกเชียไม่ได้ทำ damage เลยแม่ อือหือ ดูดิ มันโหดมาก ศูนย์จุดสอง โอ้โห จะทำให้น้องเขาได้ไหม ดูแล้วไม่น่ารอด เรททีมนี่เขาต้องเน้นเอาตัวอะไรมาตีอะ <laughs> มันเป็นธาตุไฟใช่ไหม ฉันต้องเน้นน้ำหรือเปล่า แต่ตัวที่เป็นธาตุน้ำเราก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะดิ ใช่ไหม อืม เราอาจจะไม่มีสิทธิ์มานั่งเลือกธาตุนะ ด้วยความที่แบบตัวของเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ขอให้ไม่ตายก็พอ <laughs> ดูดิ โอ้โห มันโหดมากจริง เมื่อกี้ได้ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม โหดนี้ได้แหละ ขอสักหน่อย ขอนิดนิดหน่อยหน่อยบ้าง ทำอันดับนิดนึง ศูนย์จุดศูนย์ นี่คือได้ไม่มี damage เลยนะ เอาใหม่ อีกรอบ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ จึ๊บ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  เออ นี่ มีอมตะบ้าง เอา จึ๊บจึ๊บ อมตะไป ใครที่อยู่ในกิลด์นี่อย่าลืมกดช่วยเพื่อนกันนะ จะได้แบบเออ มีตัวมาช่วยกันหน่อย ธีมจะได้แบบ เห็นความแตกต่างบ้าง ดู สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของฉัน ไม่ลดเลยนะ รอบนี้จะทำได้ไหม ตอนนี้ดีที่สุดคือ ศูนย์จุดสอง นะ รอบนี้อะ ได้บ้างไหม ได้บ้างไหม ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิม ไม่ขยับเลยอะ <laughs> สงสัยต้องพึ่งคนอื่นแล้วล่ะ ขอขอโทษจริงๆนะน้องๆ อ่ะ collect ตอนนี้มีในสมุดมีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้เมื่อกี้เนาะ เก็บเพชร ได้มาเท่าไหร่อ่ะ สิบไหม อ๋อได้ห้า โห ดูดิ ดำปืด มืดมาก <laughs> สมุดฉัน คนละภูมันได้ยากมากทุกคน นี่คือแบบ เปิดขนาดนี้ก็ยังจะได้แบบแค่นี้อ่ะ เฮ้ย อ่ะ โห เหลือกิจกรรมที่ต้องทำอีกเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็อัดคลิปมาเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ความเมาท์มอยนี้นะ ก็ไม่เป็นไร เมาส์ต่อไปนะคะ <laughs> เพื่อนไม่ต้องเอาไป อืม เมาส์ต่อไปวันก่อนทุกคน คือเข้ามาเล่นใช่ป่ะ แล้วคือแบบ ด้วยความที่กำลังเล่นเล่นอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ลืมไปเลยว่าแบบมัน คือเข้ามาเล่นแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้ดูเวลา แล้วก็แบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง เออ ไม่ได้กดไอ้นี่ ไม่ได้กดร่วมกิลด์นะคะ <laughs> น้องๆในกิลด์นี่แบบร้องไห้แล้วอะ ร้องไห้ละหนึ่ง ลืมกดเข้าร่วมกิลด์วอร์ น้องบอกพี่จะลืมอะไรก็ได้ แต่จะลืมกดเข้าร่วมกิลด์วอร์ไม่ได้นะคะ เออ ทีที่แล้วเลยเซ็งเลย ไม่ได้ ไม่ได้อีเวนต์หลายอันเลยนะ <laughs> อ่ะใครที่อยากจะเข้ากิลด์นะ มาช่วยพี่กูหน่อยดิ <laughs> มาช่วยกิลด์พี่กูหน่อย ใครมี ไอ ดี รองอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเข้าได้นะคะ อันนี้ก็ เผื่อพรุ่งนี้ไม่มีเวลาเล่นนะ วันนี้ก็ คืนนี้ก็จัดหนักไปเลยละกัน อุ๊ย คนนี้ต้องเก่งแน่เลย พวกมีตัวน้อยๆนี่น่ากลัวมาก <laughs> วันก่อนนี้แบบแพ้ราบ ตึ๊บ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  โอเค นี่เขายังใช้ตัวแบบตัวบินที่มันเป็นแบบฮาโลวีน ไอ้แซลลี่แม่มดฮาโลวีนกันอยู่เลยอะ เออ แสดงว่ามันดีมากใช่ไหมหรือไง เออ เขาจะมีแบบตัวฮาโลวีนไหมอะ ไม่แน่นะช่วงอาทิตย์หน้าอาจจะมีฮาโลวีนมาให้กดก็ได้ เอ้า จะแพ้นะเนี่ย เล่นดีๆ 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 เล่นมัวซั่วมากเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย ดูดี ไม่มีตัวแท้ง เมื่อกี้บอกว่าเล่นมัวซั่วมาก จริง อ้า ฉันจะแพ้ ฉันแพ้ <laughs> ฉันโดนเอาตัวไปหมดเลยอะ แมว แพ้ได้ไงอะ แพ้เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ดูค่ะ <laughs> เล่นแบบ เล่นไปงั้น คือจริงๆแล้วมันต้องคอยดูด้วยนะว่าแบบตัวเราเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ กูก็ กดไปแบบไม่ได้ดูเท่าไหร่ เมื่อกี้อะนะ บางทีมันต้องดูด้วยอะเวลาเปลี่ยนทีมว่าแบบ เอ้ย ทีมเราตอนนี้แบบ ตัวแท้งมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าไม่โอเคก็ต้อง เปิดตัวแท้งนานๆนิดนึง โดยปกติโอกุก็จะแบบไม่ค่อยเปลี่ยนทีมเท่าไหร่ เนี่ย แบบเนี้ย เออ เนี่ย อันเนี้ยตัวแท้งเราแบบยืนได้อะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนทีมได้ แต่เมื่อกี้คือกดมั่วมากนะ <laughs> อย่าเอาเยี่ยงอย่าง ความมั่วของเรานั้น โอเค ชนะสักหนึ่งแมตช์อีกสักหนึ่งแมตช์ละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะ พอกันแค่นี้ก่อน เพราะว่าคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมันจะสามสิบนาทีก็จะก็จะนานไปนะ เออ ก็จะนานไปนิดนึง ให้น้องๆฟังพี่บ่นประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ก็ สงสารทุกคนที่เข้ามามากๆเออ โอ้โห ทั้งพัดทั้งแช่ แม่เอ๋ย ไป เอาบ้าง ทั้งพัดทั้งแช่ทั้งการเดียน จัดหนักไปเลย แล้วก็ขอเปิดตัวแท้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตัวแท้งมันวิ่งไป เยอะๆหน่อย อืม ตีไม่เข้านะ คือตัวเรามันหยุดอยู่ข้างหลัง อ่ะ มาแล้ว ไปแล้ว การเดียนนี่ใครว่าไม่เก่ง เก่งอะเนี่ย พูดเลย โอเค ก็พอสู้ได้อยู่นะเราอะ ไม่แย่หรอก <laughs> ก็สำหรับใครที่ เอ่อ มาติดตาม ยังติดตามกันอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังคอยติดตามกันนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเรากันเนาะ จะเป็นเมื่อไหร่ก็คอยติดตามนะคะ วันนี้กูลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เกม LINE Ranger หรืออาจจะเป็นเกมอื่นๆนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน บาย